ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวเลขพี่แดงครับท่านผู้ชมครับญาติธรรมสหธรรมิก สวัสดีวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้มีหวยพี่แดง เลขพี่แดง พร้อมยังครับ อ้าวไม่ดัง <laughs> กระดิ่งไม่ดัง หวยพี่แดงมาแล้วจ้า พร้อมหรือยังงวดที่ผ่านมานะครับพี่แดงให้ล่างแหมไปเข้าให้50ให้ล่างอย่างเดียวงวดที่ผ่านมาให้ล่างอย่างเดียว50ไปออกออมสินซะงานงวดนี้มาล่างให้มาแล้ว ย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับงวดวันที่1เมษายนนะงวดวันที่1เมษายน สำหรับคลิปนี้ก็จะมาให้ เป็นแนวทางในส่วนของตัวเลขบนครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่แดงในช่วงที่พี่แดงเนี่ย คุยกับผมทางโทรศัพท์ครับ
นั่นแหละ เพราะบางทีมันดวงของเขาอะบางทีถ้าเกิดเขามีเลขอยู่ตัวเนี้ยหรือสองตัวเนี้ย เขาไว้จับเอาใส่หลักหน่วยได้
ที่ให้มาล่าสุดนี่ใช่ไหมพี่แดง
บางทีเขา อะ
ที่ให้มาล่าสุดนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าตอนก่อนผมไม่จะไม่ให้เลขหลักผมจะ
ครับ
ที่ผมส่งให้แอปเห็นไหมผมจะจับไว้ตัวหนึ่งอ่ะก็มี4ชุด
ครับ
ตัวหนึ่ง4ชุดน่ะคือไอ้ตัวนั้นอ่ะมันเป็นหลักหน่วย มันเป็นหลักหน่วยแต่ผมจะตัดออกตัวหนึ่งไง
อืม อืม
ว่ามันจะเยอะ ถ้าจับหมดอ่ะมันก็ประมาณ12ตัวไงแต่ไม่ต้องกลับ
อืม ครับ อืม
นะ ไม่ต้องกลับแต่มันถูกนะ
อืม ก็มีตัวไหนเอาถ้าถูกเขาก็ถ้า12ตัวถูกเขาก็ไม่ซีเรียสนะพี่แดง
คือ มันจะถูกตัวหนึ่งอ่ะก็คือไม่ต้องกลับ
อืมฮึ
แต่ตอนนี้ว่า บางทีถ้าเกิดถ้าผมจับแล้วบางทีหลักเกิดหลักสิบมันพลาดเงี้ยมัน
อืม
ก็ผมก็เลยให้หลักหน่วยเลย
อืมฮึ
นะ เพราะว่าหลักหน่วยอ่ะมันจะไม่หลุดเลย
มันเข้า มันเข้าบ่อยใช่ไหม
โอ้ยแอด เดี๋ยวนี่ ผมจะให้ดูเนี่ยตั้งแต่ เดี๋ยวงวดไหนอ่ะ
อืม
หลักหน่วยล่างนะ
ครับ
หลักหน่วยล่างทั้งหลักหน่วยล่างทั้งหลักหน่วยบนอ่ะ
อืม
มันพอ มันชนกันแล้วมันอยู่3ตัวเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่งวดออกนู่นน่ะ15ผมได้สูตรอ่ะ มันหลุดงวดเดียวเอง
อืมฮึ
มันหลุดงวดเดียวเองอ่ะ
อืม
งวดที่แล้วอ่ะมันเหลือ3ตัว039งวดที่แล้วหลักหน่วยล่าง039
039 ครับ
039งวดที่แล้วไงงวดนี้มันได้035
ครับ งวดนี้งวดวันที่1 เมษายนเนี่ย035สามตัวนี้
ใช่ใช่ 035 นั่นน่ะ
อือฮึ
คือถ้าใคร มั่นใจอ่ะใครมีเลขในใจให้จับเอาใส่เลย
อืม ครับ
ถ้ามันก็จะไม่เยอะไง
ครับ
คือบางคน คือเหมือนกับเราเสี่ยงดวงอ่ะเสี่ยงดวงที่ว่า ถ้าเรามั่นใจเนี่ย คือ มั่นใจว่าหลักหน่วยเนี่ย3ตัวนี้มาแน่ๆตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามีเลขอะจับหลักสิบถูกนี่ คือมันจะถูกเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเขียนให้เลขหลัก
อันนี้ล่างให้มาแล้วนี่พี่แดง จะเขียนบนใช่ไหมทีนี้
ใช่ใช่ใช่ เหลือข้างบน
เหลือบน
เหลือบน นี่จะมี บนงวดนี้มี678
678อันนี้เป็นหลักเลขหลักใช่ไหม
งวดนี้ ใช่หลักหน่วย
เลขล่างอะไรนะเลขล่าง15
หลักหน่วย 0 0
05 035ใช่ไหม
035 035
อันนี้เลขล่างเลขบนนี่678
ใช่นี่ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยก็ได้ผมทำเสร็จแล้วผมเพิ่งทำเสร็จ
ครับ อือฮึ
เพิ่งทำเสร็จกันเนี้ย
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะจับไว้2แถวเหมือนเดิมแหละแต่บางคนถ้า
อืม
ใครไม่ชอบใจก็เอาไปจับ
เอาเองใช่ไหม
ใส่ ได้จับใส่เอง
เอาเลขหลักไว้ให้หลักหน่วย แล้วก็ไปหาใส่หลักสิบเอาเองเนาะใครชอบหลัก
ใช่ถ้าไม่ชอบเลขที่ผมจับไว้
อืม
นะ ก็ไปเอาใครมีเลขในใจคนไหนมีเลขในใจเพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันไงแอด
ครับ
เพราะว่าบางคนเขามีสูตรมีอะไรเงี้ย แล้ว ชอบไม่เหมือนกัน คือชอบไม่เหมือนกันเขาก็อาจจะไปเอาเลขหลักอันนี้แล้วก็ไปจับใส่เอา
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมส่งให้แล้วส่งให้แอดละ
โอเค
แอดดูเลย
ตัวไหนฮะ พร้อมยัง <laughs> เด่นบนนะครับ เด่นบนก็จะมี 6 และ 7 ครับ 6 กับ 7 นะครับ จับคู่วินมาให้เรียบร้อย ผสมให้เรียบร้อยแล้วนะ ชอบไม่ชอบ ก็ว่ากันไปครับ ใครไม่ชอบปล่อยผ่าน ใครชอบก็ตามครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ ชุดนี้ไปออมสินด้วยก็ยิ่งจะดีหน่อยเผื่อมาฮะงวดที่แล้วเนี่ย มาออมสินเอา6ประกอบไปด้วยนะครับ1 6 2 6 3 6 4 6ครับ1 6 2 6 3 6 4 6ครับ แล้วก็ ส่วนเลข7นะครับ7ก็ จะประกอบไปด้วย1 7 2 7 3 7 4 7ครับผม นี่ฮะเป็นตัวเลขของกูรูแดงหรือพี่แดงที่ให้มาในงวดวันที่1เมษายนที่จะถึงนี้นะครับงวดนี้แหละครับ ในส่วนของหลักหน่วยจัดวางไว้ให้เรียบร้อยใครที่มีหลัก10เด่นๆนะลองเอาไปประกบคู่ดูนะครับหรือว่ามีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วแม่มันน่าจะมาหลัก10ไม่รู้ว่าหลักหน่วยจะออกตัวไหนลองพิจารณาของเลขพี่แดงดูนะครับในส่วนของหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนถูกต้องแล้วหลักหน่วยบนนะครับประกอบไปด้วย6 7 และ8ครับ6 7 และ8นะครับนี่คือเลขของกูรูแดงหรือพี่แดงที่ให้มาเป็นแนวทางคือพี่แดงเนี่ยมีหลักของแกอยู่แล้วนะครับของท่านอยู่แล้วเราก็มาแบ่งปันกันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครชอบ ตัวไหน หรือไม่ชอบตัวไหนบอกด้วยนะครับคิดว่าตัวไหนน่าจะมาพิมพ์ใต้คลิปนี้นะครับพิมพ์บอกด้วยเนี่ยหนูชอบตัวนี้อีสานชอบตัวนี้ <laughs> น่าลงทุนนะในส่วนของเลขเน้นๆของพี่แดงนะครับ พี่แดงเน้นมาให้ผมถามนะพี่แดงจัดมาให้เลยเน้นๆในส่วนของล่างหน่อยสิล่างจะมีตัวไหนเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่แดงครับ
ถ้าแอดจะไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะ ข้างล่างเนี่ยผมจะเน้นอยู่ที่ ตัว40กับ70แหละ
40กับ70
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 ข้างล่างนะ
ครับ ล่างนั้นพี่แดงเน้นมาให้นะครับก็คือ40กับ70ครับ40กับ70งวดนี้ยังมี0หรือเปล่า ไม่หายห่างหายกันมานานถ้าใครชอบ0จัดไปครับชอบ7 0 7 7 0ผ่านจัดไป47เอาไม่ใช่ฮะขออภัย4004ก็จัดไปครับในส่วนของเลขบนเน้นๆมาให้หน่อยครับพี่แดงเดี๋ยวไปฟังพี่แดงว่าจะเน้นตัวบนตัวไหนไปฟังเสียงกันครับ
นะ แต่ข้างบนน่ะ ข้างบนเนี่ยหลักหน่วยเนี่ยผมเน้น6กับ7
6กับ7ก็ใส่เข้าไปด้วยกัน หรือยังไง มีตัวไหนอ่ะ
ไม่ใช่ก็หาหลักสิบมาใส่
อ๋อ
หมายถึงว่าไอ้
เน้นตัวเลยเน้นตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นมาสักตัวสองตัวอย่างนี้
หลักหน่วยเนี่ยมัน เน้นตัวเหรอเน้นตัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อน เน้นตัวข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบน
ข้างบน
ขอให้ล่างให้แล้ว
ได้ ข้างล่าง40กับ70
ข้างล่าง
ถ้าข้างบนนี้ผมข้างบนนะผมก็จะเน้นอยู่ที่ผมจะเน้นตัว26 27นะ
26กับ27อันนี้บน
26ข้างบน
ข้างบน
นี่แหละมีอยู่4ตัว
ครับ
ไอ้26 27 46 47
26 27 46 47
นี่แหละ
4ตัวนี้เน้นก็คือ
เน้นๆเลยข้างบนไม่ต้องกลับ
4ตัวนี้เลย
4ตัวเนี้ย
พี่แดงเน้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเลขบนประกอบไปด้วยฮะที่เน้นๆก็คือ 26 27 46 47ครับนี่คือบนในงวดวันที่1เมษายนที่จะถึงนี้ใครชอบเน้นๆน้อยๆแบบนี้ลองตามดูครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวาไรตี้ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ทางเพจสนมนิวาไรตี้ครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคในงวดวันที่1เมษายนสวัสดีครับ